ซีรีส์ใหม่แกะกล่องล่าสุดจาก Monomax ครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าเบลเธอต้องไม่พลาด
เฮ้ย ไหนเล่าซีพี่กัน
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีหนุ่มหล่อไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ 4 คนเตรียมเลือกได้เลยว่าจะชอบคนไหนนะ แต่ว่าไฮไลท์คือคนนี้ครับยูตะจาก NCT นั่นเอง
อุ้ยอยากจะกรี๊ดแรงๆพี่การหนูรักเขาอะเรื่องอะไรคะพี่การ
อ่ะเดี๋ยวหยิบมือถือมาเข้า Monomax เลยนะครับ กด search เรื่องนี้ครับ Play It Cool Guy 4 หนุ่มวัยใสหัวใจสุดเปิ่นครับ มาฝั่งซีรีส์ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เรื่องนี้สร้างจากการ์ตูนมังงะ บอกเล่าเรื่องราวของ 4 หนุ่มนำโดยฮายาเตะครับ หนุ่มนักศึกษาที่กำลังปวดหัวกับอนาคตของตัวเอง ชุน เด็กมัธยมปลายผู้จริงจังกับทุกอย่าง แต่ก็โก๊ะบ่อยซะเหลือเกินนะครับ มิมะครับ หนุ่มแว่นสุดเนี้ยบ และสุดท้ายคือโซมะ หนุ่มเส้นตื้นผู้มองโลกในแง่ดี และเมื่อ 4 หนุ่มสุดเปิ่นได้มารวมตัวกัน ความฮาจึงบังเกิดขึ้น บอกเลยครับว่าเหล่า NCT เส้นห้ามพลาดนะครับกับซีรีส์เรื่องแรกของยูตะครับ
และนอกจากนั้นนะคะยังได้ยินมาว่าเพลง Sunny Road ของ NCT 127 เนี่ยก็ถูกใช้เป็น ending ของเรื่องนี้ด้วย
ใช่แล้วครับ เรื่องนี้ก็มาดูกันนะครับสำหรับความเปิ่นความโก๊ะความน่ารักของหนุ่มๆ 4 คน 4 แบบห้ามพลาดเลย
พี่กันชงมาสักขนาดนี้นะคะ ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ Monomax แอปสตรีมมิ่งสัญชาติไทยเพียงเจ้าเดียว มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษเพียง 99 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ